สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง rabby tella 2 กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง ผ่านภพมาพบรักใน EP ที่ 13-18 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ มู่เย่มาดักรออ๋องฉูหน้าจวน นางนำของกินมาให้ โดยบอกว่าให้เอากลับไปทานกับมู่เสวีย มู่เสวียรู้ดีว่าพี่สาวต้องมีเจตนาร้ายแน่นอน ดังนั้นนางจึงออกมาจัดการมู่เย่ตบหน้าอีกฝ่ายสน้าหันในข้อหาหมายมายั่วยวนสามีของนาง มู่เย่กล่าวว่านางแค่มาส่งขนมเท่านั้น มู่เสวียไม่คิดสนใจ สามีของนางนางจัดการเองได้อ๋องฉู่ถูกมู่เสวียลงโทษ เพราะเขาเอาสายตาที่ควรมองนางคนเดียวไปมองผู้หญิงอื่น นางให้เขาหั่นหัวหอม คุกเข่าบนทุเรียน ใช้แรงงานบีบแข้งบีบขา แต่อองฉู่ก็ไม่กล้าหือกับนาง ขณะเดียวกัน มู่เย่ก็ได้มาหาองค์ชายหก นางบอกองค์ชายหกว่าโดนมู่เสวียตบมา องค์ชายหกไม่ชอบอองฉู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จับภรรยาของเขามาหยอกเล่นสักหน่อยคงจะดีไม่น้อยพักนี้อองฉูมีราชกิจรัดตัว ทิ้งให้มู่เสวียอยู่บ้านเหงาๆกับสาวใช้ นางจึงบอกสาวใช้ว่าจะไปเดินเล่นที่ตลาดเสียหน่อย สาวใช้จะตามไปด้วยแต่มู่เสวียบอกว่าไม่เป็นไร นางอยากไปตามลำพัง เดินเล่นสักประเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว ระหว่างทางองค์ชายหกส่งคนร้ายมาจับตัวมู่เสวีย แต่นอกจากจะจับไม่ได้แล้ว ยังถูกอองฉูเล่นงาน มู่เสวียขำขันที่คนพวกนั้นพ่ายกลับไป นางลากอองฉูไปเดินเล่นด้วยกัน มู่เย่นึกโมโหนักที่ทำอันใดมู่เสวียไม่ได้ องค์ชายหกต้องเข้ามาปลอบมาเอาใจให้นางใจเย็น ขณะเดียวกันฮองเต้ได้พูดคุยกับอองชู เรื่องรับชายารองให้เขา สตรีผู้นั้นคือองค์หญิงจิ้งอี เป็นการแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรี อองชูปฏิเสธฮองเต้กลับโดนบังคับ พรุ่งนี้ให้เขาอยู่รับรององค์หญิงจิ้งอีที่จวน จะขัดก็มิได้ มู่เสวียรู้ข่าวการแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีในวันต่อมา ซึ่งองค์หญิงจิ้งอีได้เดินทางมาถึงจวนแล้ว อองฉูเป็นผู้พานางเดินชมเรือน สาวใช้วิ่งมาแจ้งข่าวมู่เสวียว่า เกิดเรื่องกับท่านแม่ของนาง มารดาของมู่เย่เสียชีวิตกระทันหัน คนในเรือนถูกนำตัวไปสอบปากคำ รวมถึงแม่มู่เสวียด้วยมู่เสวียอยากไปร้องขอความช่วยเหลือจากอองชู แต่เมื่อเห็นเขาเดินเล่นอยู่กับองค์หญิงจิ้งอี ความรู้สึกน้อยใจจึงทำให้นางเดินหน้าพึ่งพาตนเอง ท่านแม่ของมู่เสวียถูกตัดสินในโทษทำร้ายผู้อื่น มู่เสวียเองก็โดนเช่นกัน เหตุเพราะของกินที่ทำให้มารดามู่เย่ตาย ผู้ส่งไปให้คือมู่เสวีย องค์ชายหกเป็นพยานยืนยันให้มู่เย่ว่าของกินนี้มาจากห้องเครื่องจริง หนึ่งส่งไปให้ฮองเฮา อีกหนึ่งส่วนส่งไปให้มู่เสวีย ศาลกำลังจะตัดสินลงโทษอองฉูที่รู้เรื่องนี้จากสาวใช้มาช่วยมู่เสวียได้ทัน เขานำพยานมาด้วย มีคนยืนยันได้ว่า ขนมถูกสับเปลี่ยนโดยมู่เย่ และมารดาของนางได้แอบทานเข้าไปจึงเสียชีวิตเอง มู่เย่รีบปฏิเสธ นางบอกว่านางจะมีขนมของคนในวังนำมาสับเปลี่ยนได้ยังไง เป็นทุกคนที่รวมหัวกันใส่ร้ายนางใช่หรือไม่ อ๋องฉูจึงเบิกตัวพยานอีกคน พยานคนนั้นกล่าวว่า องค์ชายหกเป็นคนให้เขานำขนมผสมยาพิษส่งไปให้มู่เย่และยังให้เขาไปลอบสังหารมู่เสวีย องค์ชายหกบอกว่าไม่ใช่ ตนจะทำเช่นนั้นไปทำไม อ๋องฉูจึงเปิดรอยสักบนตัวชายผู้นั้นให้ทุกคนดู มันคือสัญลักษณ์ขององค์ชายหก นอกจากนี้ยังมีจดหมายที่องค์ชายหกส่งติดต่อกับศัตรูของแคว้น ความผิดจวนตัว องค์ชายหกถึงกับเข่าทรุด เจ้าหน้าที่ศาลสั่งทหารจับตัวองค์ชายหกกับมู่เย่ไปลงโทษ มู่เสวียฝากสาวใช้ส่งมารดากลับบ้าน ส่วนนางก็กลับจวนอ๋องฉูด้วยท่าทีแง่งอน ถึงแม้วันนี้เขาจะช่วยนางไว้ แต่เรื่องในบ้านที่เขามีหญิงอื่นนางรับไม่ได้จริงๆ อ๋องฉูตามง้อมู่เสวีย ซึ่งนางก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ชอบองค์หญิงจิ้งอี ฮ่องเต้กับฮองเฮาเสียพระทัยไม่น้อยที่องค์ชายหกทำตัวเลวร้าย โชคดีที่ฮ่องเต้ยังไม่ได้ยกบัลลังก์ให้องค์ชายหก มีเช่นนั้นคงเกิดเรื่องเลวร้ายมากกว่านี้ ในตอนนี้ก็มีแต่อ๋องฉูที่ฮ่องเต้พอจะพึ่งพาได้ อ๋องฉูขอให้ฮ่องเต้ถอนราชโองการรับสั่งแต่งองค์หญิงจิ้งอี เขาไม่อาจมีชายารองได้ ฮ่องเต้ที่อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วจึงโมโหเข้าไปใหญ่ บอกอ๋องฉูว่าหากไม่แต่งจะเนรเทศไปชายแดน อ๋องฉูกล่าวว่าตนพร้อมน้อมรับ ฮ่องเต้โมโหแทบสิ้นสติ ไม่ว่าลูกคนไหนก็ทำให้ปวดหัวไปเสียหมด ตกค่ำระหว่างที่มู่เสวียหลับไหล อ๋องฉูได้มาลานางไปชายแดน เขาได้ให้องครักษ์ประจำตัวอยู่ปกป้องมู่เสวียที่นี่ หวังเพียงว่าฮ่องเต้จะหายโกรธเขาในเร็ววัน มู่เสวียกับเขาจะได้อยู่พร้อมหน้ากันเสียที วันรุ่งขึ้น คนทั้งเรือนจึงพร้อมใจกันโกหกมู่เสวียว่าอ๋องฉูออกไปว่าราชกิจเช่นเคย ไม่นานก็กลับแล้ว วันนี้มู่เสวียรู้สึกว่าตนเองไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ สาวใช้จึงเรียกหมอมาดูอาการนาง ปรากฏว่าตอนนี้นางตั้งครรภ์แล้ว มู่เสวียดีใจมาก สั่งคนไปแจ้งข่าวนี้แก่อ๋องฉู ขณะที่ฮองเฮาก็กำลังเอาใจฮ่องเต้ เพื่อโน้มน้าวให้เขามีรับสั่งให้อ๋องฉูกลับเมืองหลวง มู่เสวียรู้เรื่องที่อองฉูไปชายแดนจากหมัวหมัวผู้ดูแลฮองเฮา เนื่องจากอีกฝ่ายดันหลุดปากพูดขึ้นมา มู่เสวียนึกโมโหนัก คนทั้งเรือนรู้กันหมดเว้นแต่นางผู้เดียว ในเวลาต่อมา มู่เสวียจึงตัดสินใจเดินทางไปชายแดน นางจะไม่ยอมให้ลูกไม่มีพ่อเด็ดขาด ศพทหารตายเกลื่อนภูเขา กว่ามู่เสวียจะตามหาตัวอ๋องฉูพบก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ เมื่อได้พบกันถึงได้รู้ว่าช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันนั้นสำคัญมากแค่ไหน จืออีกับเพื่อนสาวนั่งอ่านบทละครที่เพิ่งเขียนเสร็จด้วยความซาบซึ้งใจ ในที่สุดอองชูกับมู่เสวียก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเสียที สองสาวตัดสินใจจะไปกินปิ้งย่างเลี้ยงฉลอง ระหว่างที่กำลังเดินอยู่บนถนน จืออีดันเดินชนผู้ชายคนหนึ่ง เมื่อเห็นหน้าเขากลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยซีรี่ย์เรื่องผ่านภพมาพบรัก หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า